โอ้ครับพี่น้อง <coughs> อีแล้วครับผมเคยน้อยยังเกาะสันอีอีแล้วยังนี่
เขาเอิ้นอิหยังวะ
มันกินปลาครับ อ่า อีแล้วไอ้
แล้วคอกลาง
แล้วคอการครับผม อีแล้ว อีแล้วงัวงัวหน่อย เก็บไข่มาได้ตั้งแต่เจ้าของเพิ่นว่าเก็บไข่มาได้ตั้งแต่สมัย สมัยใดก็สันเก็บไข่เก็บไข่แล้วก็มาบ่เอา
เจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีแล้วครับนี่เบิ่งว่า
เอ้า
จับได้ป่ะนี่ไอ้ลองมาจับเบิ่งว่าสันได้บ่
เอามาดูนี่เนาะ
ได้เดี๋ยวเฮ็ดเดี๋ยวเราจัดการต้มเอง
มาดูให้แม่บ้าน
อืม ใส่ปลาดุกอยู่เอาไปใส่
เอาไปให้แม่บ้านตุ่ม
บ่ต้มเลย
ให้แม่เราขวบ
โอ้ยจานไก่ไปใส่นอกคือบ่เห็นเนาะ
ต้องตื่น
โอ้ยหาครับแล้วขึ้นมาขึ้นมาสอนง่ายครับผมเจ็ดปีแล้วตัวนี้ตัวเพิ่นโอ้มันกินปลาเสื่อมบ่สันฮะ
ฮะ
มันกินปลาเสื่อมป่ะน่ะ
ไป
นกให้มันกินอิหยังทุกมื้อ
กินหมดกินหมูกินปลา
กินทุกอย่าง
อันนี้ ไอ้แมงกิโนนไอ้อิหยังแมงเมาใหญ่ให้กินดิ
มันเรียนนี่แล้ว
มันเชื่องดีเนาะ
ตรงมาเด้อเสียนี่ให้เกีย
ครัวป่ะครัวที่ต้มครัวครัวแนะนำเลยแต่
ต้ม
เรียน
ต้มเกมเราขาวเนาะ
เตรียมเรา
คือจะมีแห้ง
ไก่กลางคนบ่
อ่าครับผมพี่น้องเอ้ยเบิ่งสัญชาตญาณของนกครับผม
เศร้าเศร้า
เมื่อเขามาอยู่แบบ อ่า แบบกับชาวบ้านแล้วนะครับเนาะ <coughs> บ่แม่นแบบธรรมชาติ แบบธรรมชาติมันสิเข้าไกลบ่ได้ครับผม ตัวนี้มันคุ้นคนอยู่ได้เจ็ดปีแล้วเจ็ดปีนี่ก็โอ้เจ็ดปียังตัวหน่อยอยู่เนาะครับแม่เนาะ
ว่าก็โลกบ่ได้
ครับผมบอกกับนกแม่คันแม่นอยู่ในป่านี่มันตัวใหญ่แล้วเนี่ยมัน
โอ้ยมันก็ยังสำนีแหละ
ซ้ำนี่บอก
เออ
เอออีแล้วยังนี่เคยน้อยอีแล้วยังนี่
เอาไปแล้วเกินอยู่ทั้งขวานั่น
เคยน้อยอีแล้วยังมันใหญ่กว่าปีกันมันบ่
มันยังจะปีกมันละละ
ไหลลองจับตรงไหนหันจับบ่
ต้องกินไก่เหรอ
ต้องกินไก่ที่นี่แล้ว อีกข้อการขวานี่
นี่บอกตัวกินไก่
เออ
ต้องกินไก่
โอ
หนุ่มบาทเดียวค่ะ
้ นี่แหละตัวกินไก่ตัวนี้
เจ้าไปเห็นบอกมันกินปลานั่น
แม่นบ่แม่นี่นะกินปลาดีเนาะ
เออ
ตัวกินไก่น้ำนี่
ไก่นี่ก็จีก
มันเก่งเนาะ
เก่ง
จับได้เลยเนาะหมู่นี้
จับได้
มันก็อ้วนส่ำนี้แหล้วเนาะ
อ้วนสำนีแหละมันใหญ่สำนีแหละ
ผมก็ว่าแต่มันใหญ่กว่านี้
บ่บ่ถ้าเบิ่งเด้อที่มันเซินอยู่ทั้งฝ่านั่นแล้วข้อการเขาว่าใส่ได้ป้าได้กบ
พุ่นเด้ในครูเอาไปต้มอยู่แม่
ป้าอหยัง
ปลาดุกปลาคอได้ปลาเสื่อมาก็เลยมาให้ปลาให้นกนำนี่
ผู้ใด
เอาติล่ะอย่าถิ่มปลานี่นี่
มันก็นอนหามันอีแต่แล้วมันตื่นขึ้นมาให้หยัง
คันเพิ่นได้ไปหากินแบบธรรมชาตินี่คันได้เขามาหากินอยู่บ้านนี่ไกลหมดเลยเนาะเสิร์นลงมาแงดๆตัวนี้เฮาเอาหยังให้กินมันก็กินเบิ่งกินสะบัดถิ่มซื่อๆเลยนี่
อืม
ครับ
สะบัดถิ่มซื่อๆปลากันบ่คืออีกาอีกานี่มันกลืนเลยเด้กลืนลึดๆๆอีกา
เอออีกาอีกาน่ะมันยังเลยนี่ผักเอาไปอันนี้ได้อลูก
อ่าครับผม
นี่แม่
นี่แหละคือว่าอีเหลียวอีเหลียวคอการครับผม
เดี๋ยวข้อการเดี๋ยวข้อการ
มาอยู่ในบ้าน แต่ว่านกหมู่นี้สอนง่ายครับ สอนให้มันบินไปบินมาให้มัน
บ่ได้ฝึกแต่น้อยฝึกแต่น้อยนี่มันลาอย่างดีเลย
ให้มันล่ามาให้เราเนาะอืม
ลาอย่างดีเลย
ตอนนี้ก็ฝึกได้บ่นี่
โอ้ยฝึกบ่ได้แล้ว
ตัวนี้ปล่อยได้ครับ ผมบ่ได้ไอ้ค้างไว้ได้ครับ ผมปล่อยแบบธรรมชาติไป แต่มันบ่ไปครับผมมันอยู่กับคนดนแล้วบ่ได้ผูกกันไว้ได้ครับ ผม
ไปแล้วมั้งใช้ใหญ่
ข้างใน
ไม่ได้บักหลายตรงนี้
เออ
ใส่สมยังสมน้ำเลยก็คือได้ใบบ่ใบเลิกเลิกคือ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 แล้วหมดแล้วเหมือนป้อมือยังเจ็บเลย
ฮะ
ป้อมืออะไรเลือดเลยเด็
เล็บมันนะ
แม่น
สมพ่อดอกมันหากินได้ง่ายเนาะ
เออเก็บ มัน มันกินอหยังแล้วมันก็เหยียบไว้มันบ่ให้ตก
เอาครับพี่น้องสัญชาตญาณของนกเนาะครับเนาะยุ้มจุบจุบจุบเอาครับผม
ย่านเลยเนาะคนบ่เคยเห็นมันก็ย่านแล้วเนาะ
ที่แล้วนี่กินเนื้อเป็นอาหารครับผมว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ปลาเห็ดบ่กินครับผม เห็ดบ่แม่นเนื้อ
กินหมด
อืมครับผม
ว่าแต่ใครว่าแต่ป้าว่าแต่หยัง